เรามาทำเมนูหลนเทมเป้ใส่เต้าหู้ยี้กันค่ะ จะใช้หัวกะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เราจะใช้เป็นกะทิสดก็จะหอมกว่านะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ ก็จะมีความหอมมันเหมือนกัน เราจะเคี่ยวกะทิให้ข้นนะคะเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ต้องไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ใส่หัวหอมลงไปค่ะ ใส่เต้าหู้ยี้นะคะหนึ่งช้อนครึ่งถึงสองช้อนได้เลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เติมน้ำตาลปี๊บ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยเทมเป้ หนึ่งร้อยกรัม หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆเล็กๆนะคะ หรือถ้าใครชอบละเอียดก็บดได้เลยค่ะจะออกรสชาติ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ จะหวานนำเล็กน้อยค่ะ เราสามารถปรุงรสตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เติมด้วยพริกนะคะ จะเป็นพริกใหญ่ พริกแดง พริกเหลือง พริกสามสีได้เลยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าต้องการเผ็ดให้ใส่เป็นพริกจินดานะคะ พริกขี้หนูจินดาถ้าไม่ชอบเผ็ดให้ใส่เป็นพริกหวานค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับเทมเป้หลนของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เทมเป้หลนเต้าหู้ยี้ อร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ